นี่แหละครับมวยไทยของเราก็ ต้องคู่คนไทยของเรามาโดยตลอดเลยทีเดียวนะครับ จะต้องหนึ่ง สวมนวมมีพระประเจียด ไหว้ครู นี่แหละไอ้หมัดสากเหล็กสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์รายนี้ เป็นแชมป์หลายรุ่นนะครับ ที่เขาบอกว่าหมัดสากเหล็กเพราะว่า หมัดขวานี่ทรงพลังมากๆเลยต่อยในรุ่น ในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ลูกศิษย์ของสนองรักวณิชเดิมเลยทีเดียวในอดีต แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนถ้าเกิดต่อยเขาไม่ลงต่อยเขาไม่อยู่เออก็เตรียมไว้เลยชายโครงชายโครงเตรียมไว้แต่วันนี้โอ้โหบึกบึนมากเลยทีเดียวนะครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยทุกอย่างต้องพร้อมหมด ต้องมีพระประเจียดมงคล แล้วก็เติมด้วยพวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็วันการไหว้ครูนี่ต้อง รำลึกถึงครูบาอาจารย์เลยทีเดียว ไฟแดงวันนี้สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์น้ำเงิน
โอเคครับพี่
หมวดนายนะครับลิขิตรถยก
นี่คือน้องแนนคนสวยครับ จบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะลูกสาวของผู้ใหญ่ใจดี นะผู้ใหญ่บ้านจะลงเราเนี่ยนะ ผู้ใหญ่บุญทินแต้มงามลูกสาวสวยจริงๆครับสวยเหมือนแม่งามเหมือนพ่อครับคนนี้ ดูสิฮะสมเป็นเบญจกัลยาณีจริงๆครับ
นี่นะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับปรบมือให้กับบุญช่วยนครนายกด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ให้เกียรติ ห้ามวยคู่นี้ด้วยครับ
ชกจริงเจ็บจริงนะชกจริงเจ็บจริงครับ
ได้เสียได้เสียเลยได้เสียเลยการหมัดให้ดี ฝ่ายแดงสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์น้ำเงินหมวดนายนะครับลิขิตรถยกย้อนยุคเทก่อน ฝ่ายแดงสำราญศักดิ์น้ำเงินหมวดนาย หมดนะเออลีลาโอ้โหนี่มาดิมาดิเอออย่าโดนเออเทกระจาดก่อน อ่าสำราญศักดิ์ หมวดนายบางกว่านิดนึงแต่เร็วเร็ว การหมัดให้ดีๆนะ การหมัดให้ดีเออ เออขยับหลอกเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่าหนีอย่าหนีเออหลอกไปหลอกไปเออ เออดูดิมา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 เลยมาเลยเออ แม่นารานนาราน หรือว่าสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์นะครับ เลขหกเลขหกนิดหน่อยไม่เป็นไรร่างกายดีตลอดเลย วันนี้ต้องขอบคุณนะครับดรอภิชาระยับศรีนี่คนที่มีน้ำใจมากๆเลยนะครับมีน้ำใจมีแต่เพื่อนมีแต่พี่มีแต่น้องนะครับมีแต่คนที่รักหมดทั้งนั้นน่ะ ดรอภิชาระยับศรีนะครับ คู่นี้ต่อยกันต่อยกันสามยกอ้าวล็อกไว้ล็อกไว้กรรมการผู้ช่วยแก่แยกก่อน นรานยังไม่ออกหมัดยังไม่ออกหมัด หมดนายขยับไปอีก มา อ้าว เออเออเตะดิเตะดิอย่ากลัวอย่ากลัวโอ้โห สมัยในดีนะหมัดหนักเดี๋ยวนี้หมัดไม่หนักแล้วเออหมดนายไม่ต้องกลัวอ่าย่องไปดิย่องไปเอออย่าล้มอย่าเอาล้มแล้ว เออ นารานบุกมาเลย หมดนายออกข้างที่อย่าไปรับอย่าไปรับเออแทงไว้แทงไว้ เดี๋ยวจะหาว่าเราสอน เออเออเออ โยกไปโยกไป เอออย่าเอ้ยอย่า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 หันหลังหันหลังอย่าหันหลังอ่ากรรมการบุญช่วยแกแยกหมดยกที่หนึ่ง เอาขอเสียงปรบมือด้วยขอเสียงปรบมือด้วยนี่นะครับ หนึ่งยกผ่านไป นี่นะครับถ้าไม่มีท่าน ดรช้างนะครับนี่ท่านดรช้างนี่ในเรื่องหัวใจสุดยอดเลยวันนี้โอ้โหคนล้นหลามเลยนะครับเปิดให้ชมฟรีดูมวยฟรี นี่ แล้ววันนี้ที่จะขาดไม่ได้หลายๆท่านเลยทีเดียวขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ด้วยพร้อมทั้งแฟนบัตรมวยทั่วสารทิศเลยนะครับวันนี้มาชมรายการมวยนัดพิเศษวันนี้นะครับก็ในศึกฉลอง ซุ้มประตูนะครับ เฉลิมชัยมวยไทย นี่ ต้านภัยยาเสพติดนี่ มาลุกกันต่อยกที่สองอ้าว แทง ล็อกเลยตีนี่อ่าก่อนแล้วตรงตีอย่ามา โอ้ สำราญศักดิ์ ยกสอง <laughs> ยังมีลายอยู่อ้าวอ้าวล็อกไว้ล็อกไว้โอ้เพอีกแล้ว โอ้สำราญ สำราญศักดิ์อ้าวกรรมการบุญช่วยยิ้มแก้มปริเลยอ้าว หมดนายหมดนายเข้ามาตี นี่นะครับ ถ้าไม่มีท่านดรอภิชาระยับศรี ไม่ได้ดูมวยอย่างนี้แน่นี่นี่นะครับในเรื่องหัวใจน้ำใจจัดให้ชมฟรีเลย นี่นะครับท่านดรอภิชาระยับศรี เอาขอมาคีบมาแม่ไม่ตีไม่ตี เอาดู ดูแล้วก็ คิดไปด้วยนะครับว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ เราคู่คนไทยมาโดยตลอดเลยทีเดียว ต่างชาติว่าเก่งแค่ไหนนี่ถ้ามาเจอนักมวยไทยที่นักมวยไทยไม่แบกน้ำหนักกินนักมวยไทยยากเอาเทล้มอีกแล้ว แม่แฟนมวย คิดยังไงเนี่ยเอาหมดนาย หมดนายแทงดิแทง แทงไป สมศักดิ์เอา แม่ เอาขยับไปอีก นี่นะครับมวยคู่นี้ก็ ชกให้ท่านโชว์โชว์ให้ดูโชว์ให้ดูโชว์ให้ดูแต่ว่าของจริงของจริง แฟนเงียบเลยนะครับไม่มีไม่มี ไม่มีห้าสี่สามสองไม่มีห้าสี่สามสอง แม่นารานโอ้แสดงว่าร่างกายยังแข็งแรงอ่ะ เออนารานแดงนะครับขยับไปอีกผมสั้นกว่าหมดนะอ้าวซ้ายมา ออกไปดีหมดนะอ้าวหมดยกที่สองอ้าว
เสริมลาภเสริมลาภมาพบเจ้านายนิดนึงครับเสริมลาภบุญรองครับนายสถานีครับ มาพบด้านบนครับเสริมลาภ
อีกยกเดียวเหลือยกเดียว
จะ ครับก่อนจะหมดยกท่านจะมอบรางวัลพิเศษด่วนนะครับเสริมลาภ เสริมลาภบุญรองโนอีนาโมเอลื่นๆเลย
ท่านเสริมศักดิ์ครับ
เสริมศักดิ์เสริมศักดิ์ก็ไปไม่ใช่เสริมลาภเสริมศักดิ์
เสริมศักดิ์
ทีนี้
ท่านเสริมศักดิ์บุญรองครับท่านเสริมศักดิ์บุญรองครับ
มาแล้วครับ มา มาแล้วพี่มาแล้ว
อ้าว เหลือยกสุดท้ายยกนี้ยกที่สาม นี่แหละครับได้ดูแบบนี้นี่โอ้โหต้องขอบคุณเลยทีเดียวท่านดรช้างนะครับท่านดรอภิชาระยับศรี นี่ วันนี้นี่หลายๆฝ่ายมาดูทั้งเมือง แม้กระทั่งอุทัยทัพกษายังเดินทางมาเลย อ้าวขยับมา อีกนิดเดิม ขยับมาอ้าวต่อยไป แม่ นี่นะครับป๋าออสนะครับป๋าออสบุญปลูกบุญปลูกบุญปลูกนี่ ป๋าออสบุญปลูกนี่บ้านสวนริมคลองเอ้า ขยับมาเตะไป เตะไป อ๋อยับ นารานเอ้ย คงคิดในใจนะสมัยก่อนเอ้ย เออนี่นี่ไม่ได้นะเออนี่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยระฆังยังไม่ตีอย่าหันหลังอย่าหันหลังเออ อย่าหันหลังเออ แม่น่ารักมากเลยนะครับวันนี้แฟนล้นหลามเลย ปลื้มใจแทนดรช้างนะครับอภิชาระยับศรีคนดูล้นหลามจริงๆเลยทีเดียว
ยิ้มด้วย
เออ อีกนิดหนึ่ง อ่า ขยับไป หมดนายหมดนายอ้าวหมดนายก็กับ หมดนายก็ก็ปราบยาบ้านะมือปราบยาบ้านะเออ
ท่านผู้ชมครับ มวยคู่นี้รอรับรางวัลพิเศษจากท่านดรช้าง
อ้าว
กับหัวหน้านายสถานีดีเด่นห้าปีซ้อนครับท่านเสริม